อ่ะก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผม Diw tv นะครับผมแล้ววันนี้นะครับทุกคนนะเราก็มาอยู่กันในหน้าเว็บไซต์ของ Crystal Shop อีกแล้วนะครับผมทุกคนก็โอ้โหเป็นไงทุกคนก็เว็บนี้ก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะครับผมนี่รูปร่างเนี่ยสวยเหมือนเดิมเลยนะครับทุกคนสีแดงฉูดฉาดเหมือนเดิมนะผมโอเคก็วันนี้นะผมก็จะมาสอนเติมนะผมนะในเว็บไซต์นี้นั่นเองนะครับทุกคนโอเคก็ถ้าใครนะผมที่ยังไม่มีสมาชิกทุกคนให้มาด้านขวาบนตรงนี้นะทุกคนสมัครสมาชิกนะครับผมโอเคกดเข้ามานะแล้วก็ใส่ข้อมูลของทุกคนเลยนะครับผมนี่ชื่อผู้ใช้งานรหัสผ่านแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านเนาะแล้วก็อีเมลจริงนะครับเบอร์โทรศัพท์แล้วพอทุกคนเนี่ยกรอกข้อมูลครบแล้วนะให้ทุกคนใส่รหัสตรงนี้นะผมที่เห็นตรงนี้นะเนี่ยสมมุตินี้5808528นะครับ28นี่ทุกคนก็ใส่ไปงี้นะแล้วกดสมัครสมาชิกไปเลยครับผมแต่ส่วนตัวผมเนี่ยทุกคนผมมีสมาชิกอยู่แล้วนะเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าระบบก่อนแล้วกันนะทุกคนเนาะขอเข้าสู่ระบบก่อนนะโอเคทุกคนไปดูกันครับตอนที่เราไปอยู่กันในหน้าเว็บแบบว่าใส่นะผมนะ password ไปแล้วนะโอเคทุกคนจะเป็นไงทุกคนไปดูกันเลยครับผมโอเคทุกคนนะครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการ login เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนี่นะผมหน้าเว็บไซต์ก็ค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยนะผมนี่ระบบเติมเงินอัตโนมัตินะไม่ว่าจะเป็น True Money Wallet K Plus นะผมอุ้ยนี่มีหลายธนาคารเลยนะทุกคนให้ทุกคนได้เลือกใช้กันนะเพราะว่าผมรู้สึกว่าแม่งเยอะอยู่นะทุกคนดูดิมีพร้อมเพย์มีอะไรหมดเลยนะครับผมโอ้โหคือแบบทุกช่องทางจริงๆสำหรับเว็บไซต์นี้นะทุกคนนะค่อนข้างที่จะเฟี้ยวฟ้ามะพร้าวแก้วมากๆนะครับโอเคทุกคนก่อนที่ทุกคนเนี่ยนะครับจะทำอะไรหลายๆอย่างเลยทุกคนทุกคนก็ต้องมีเครดิตนะครับผมเครดิตคือเงินในเว็บนะทุกคนเพื่อที่จะมาซื้อขายแลกเปลี่ยนในเว็บแล้วก็เข้าตัวแล้วนะโอเคทุกคนเรามากดที่เติมเงินนะครับตรงนี้นะ เรามากดที่เติมเงินนะครับโอเคเดี๋ยวผมก็จะขอเติมโดยที่ใช้ True Wallet นะครับผมโอเคนะครับผมก็กดเติมเงินตรงนี้ไปเลยนะใครจะใช้แบบไหนก็ได้หมดเลยนะครับโอเคที่ตามที่เขาขึ้นเนาะนี่นะทุกคนพอเราเข้ามานะให้เรานะผมทำการนะโอนเบอร์นี้นะทุกคนแล้วก็ดูชื่อนะครับผมนะดูชื่อว่าตรงหรือเปล่านะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวผมก็ขออนุญาตโอนก่อนนะทุกคนนะโอนไปเบอร์นี้เลยนะครับผมนะพอโอนแล้วเนี่ยทุกคนให้ทุกคนนะมากรอกเลขอ้างอิงตรงนี้นะทุกคนนะ ถ้ากรอกเนี่ยทุกคนแนะนำกรอกให้ถูกนะครับดูเลขอ้างอิงดีๆก่อนนะไม่งั้นจะถูกระงับถ้าเราใส่แบบว่าผิดไป3รอบนะครับนี่เขาบอกว่าระงับบัญชีถึง24ชั่วโมงนะทุกคนแต่ความจริงก็ประมาณ 2-3 ชั่วโมงครับเห็นแอดมินเขาแจ้งมาทุกคนก็ระวังกันด้วยเนาะเติมนะครับโอเคขออนุญาตโอนแป๊บนึงนะครับผมโอเคครับทุกคนตอนนี้นะผมเครดิตก็ได้เข้ามาในตัวผมจำนวน500เครดิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนโอ้โหมาแล้วทุกคนมาแล้วนะครับทุกคนแล้วเราก็มาดูเลยเลือกซื้อเลยครับทุกคนว่าเราอยากที่จะได้อะไรนะผมนี่หน้าแรกก็มีแนะนำนะซื้อ Robux ซื้อสินค้าซื้อ game pass ผลอะไรต่างๆเนาะ ID เกมสุ่มรางวัลแล้วก็เติมเงินนะครับทุกคนผมขอชี้แจงไว้ตรงนี้ก่อนนะครับทุกคนถ้าเราเนี่ยเติมนะผมสะสมเนี่ยครบเรื่อยๆนะผมจนเราเนี่ยได้เครดิตมา500นะทุกคนคือสมมุติเราเติมครบ500นะครับจะมีการสุ่มรางวัลฟรีด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาลองสุ่มกันท้ายคลิปเนาะแต่เราขออนุญาตไปเลือกซื้อของก่อนนะผมโอเคทุกคนมาผมก็จะทำการซื้อนะผมนี่ครับมีให้เลือกเลยเติมแบบกลุ่ม VIP ID Pass ว่าไปนะครับทุกคนแต่ผมนะครับจะมาซื้อนะผลปีศาจนั่นเองนะครับทุกคนผลปีศาจนะผมก็น่าจะอยู่ในหมวดหมู่นี้หรือเปล่าใช่ไหม เดี๋ยวผมขออนุญาตดูก่อนนี่ส่งผลและ game pass นะอันนี้นะครับทุกคนแล้วเราก็มาเลือกนี่ครับผมมาเลือกนี่เลยนะครับผมโอเคแล้วเราก็เลือกดูเลยนะครับว่าเราอยากจะได้ผลอะไรนะครับทุกคนคือทุกคนเว็บนี้มีระบบตะกร้าด้วยนะทุกคนคือแบบว่าสามารถสั่งซื้อได้รวดเดียวเลยนะไม่ต้องกดคลิกซื้อยืนยันคลิกซื้อยืนยันนะแค่กดเพิ่มเข้าตะกร้านะครับแล้วก็ไปยืนยันสั่งซื้อทีเดียวนะผมโคตรดีนะฮะคือโคตรไวนะทุกคนนะสำหรับเว็บไซต์นี้นะครับโอเคเดี๋ยวพี่ก็จะทำการเลือกผลสายฟ้าแล้วกันได้ข่าวว่าแบบว่าใน Blox Fruits เนี่ยทุกคนมีผลสายฟ้า Awakening มาใหม่เหรอโอเคทุกคนผมจัดเลยแล้วกันเนี่ยกดนี่ครับสั่งซื้อสินค้าเพิ่มสินค้าสำเร็จนะโอเคทุกคนเนี่ยมันก็จะมาหน้านี้นะครับให้เรานะผมนี่ทุกคนคือแบบว่าให้เรากรอก ID กับ pass ไปนะครับแล้วผมขออนุญาตนะผมกรอก ID กับ pass ก่อนนะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวเราก็มาเจอกันตอนที่ผมนะครับ กดเนี่ยกรอกเสร็จนะทุกคนก็กรอกนะครับ ID Roblox กับ password Roblox ของทุกคนนะครับผมโอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปตอนที่ผมใส่รหัสเสร็จเลยทุกคนโอเคครับผมโอเคทุกคนตอนนี้ผมก็สั่งซื้อหรือใส่อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนี่ก็นี่ครับเห็นไหมเนี่ยผลสายฟ้านะทุกคนนี่ครับประมาณนี้เลยนะผมนี่แล้วก็รอดำเนินการนะทุกคนผมไม่สามารถนะครับผมเปิดตอนที่ผมใส่รหัสให้ได้จริงๆนะทุกคนเพราะว่าเซ็นเซอร์นะครับมันไม่ได้เซ็นเซอร์ไงคือรหัสแม่งแบบว่ามาให้โล่งโจ้งเลยทุกคนคือมันก็มีข้อดีข้อเสียนะครับข้อเสียคือแบบคนอื่นจะเห็นรหัสเราเนาะแต่ถ้าเราเล่นอยู่บ้านไม่เล่นอยู่ร้านเกมอะไรเราก็ไม่ต้องกลัวเนาะแต่ว่าถ้าสมมุตินะครับข้อดีของมันเนี่ยทุกคนความคิดเห็นผมนะข้อดีของมันก็คือการที่แบบว่าเราได้เช็ครหัสเนาะคือแบบเราได้ดูได้เช็ครหัสเนาะไม่ต้องแบบเฮ้ยกูกดผิดปะวะกูกดปุ่มผิดปะวะอะไรเงี้ยนะผมก็ได้ดูไปเลยเนาะก็นี่แหละข้อดีข้อเสียเนาะโอเคทุกคนเครดิตผมก็เหลือ235บาทผมก็จะเก็บเอาไว้เนาะดองไว้นะผมเอาไว้ซื้อRobux หรืออะไรอย่างงี้ทำอย่างอื่นเนาะซื้ออย่างอื่นก็ได้นะครับผมโอเคทุกคนลองดูด้านสุ่มรางวัลนะ คือเราเติมถึง500แล้วก็ต้องมีให้สุ่มถูกต้องไหมล่ะเห็นไหมทุกคนนี่ครับของรางวัลก็จะมีประมาณนี้ผมก็กดแลกตั๋วสุ่มรางวัลเนาะเพราะว่าผมเติมครบ500นะครับนี่นะครับเห็นไหมทุกคนซื้อสินค้าอ๋อคือเราต้องซื้อให้หมดใช่ไหมถึงจะได้ตั๋วนะครับอ๋อต้องซื้อของครบ500ด้วยโอเคทุกคนผมจะจัดการซื้อแบบว่าเติม Robux แบบ VIP นะทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตเติมแป๊บนึงนะทุกคนตัดภาพไปตอนผมเติมก่อนนะครับผมโอเคไปโอเคทุกคนครับผมก็น่าจะใช้เครดิตนี่ถึง 1,000 แล้วนะโอเคเราไปดูแลกตั๋วสุ่มรางวัลนะครับ ได้หรือยังผมใช้ถึงหรือยังนะครับหรือมันเหลืออีก46บาทวะ ผมต้องซื้อให้หมดเลยนะครับน่าจะต้องหมดเกลี้ยงนะอันนี้เขาบอกซื้อสะสม890บาทนะครับไม่น่าจะได้แล้วมั้งนะครับ เนี่ยทุกคนผมก็เหลือ46บาท <laughs> เอาไปทำอะไรดีวะเนี่ยเหลือ46บาทโอเคทุกคนผมไม่รู้นะครับว่าอีกประมาณ46บาทเมื่อกี้จะไปทำอะไรทุกคนผมก็เลยนี่ครับผมนี่เป็นไง ซื้อแบบนี้เลยเติมเข้าไปอีก4บาทให้มาครบ50ผมก็จะซื้อตั๋วอีก1ใบนะครับนี่เป็นไงกดซื้อตั๋วไปเลยนะครับดูนะว่าจะได้ครบ500หรือเปล่านี่ผมก็น่าจะซื้อของครบ500แล้วเนาะเราจะมาเอาตั๋วตรงนี้ได้ไหมนะครับผมไม่แน่ใจนะครับว่าการซื้อตั๋วเนี่ยครับมันต้องแบบว่าซื้อของอย่างเดียวหรือเปล่าพวกของอย่างอื่นพวกแบบยังไงเดียพวก game pass หรืออะไรหรือเปล่านะครับไม่ใช่แบบแบบว่าพวกของแบบยังไงเดียพวกผลปีศาจอะไรพวกนี้หรือเปล่านะอันนี้ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวผมลองถามแอดให้อีกทีนะครับแต่นี่ผมซื้อมาแม่งเลยนะครับผมแล้วก็ทำการจัดเลยนะครับรออะไรอ่ะรออะไรอ่ะทุกคนรออะไรอ่ะสุ่มรางวัลเลยรออะไรอ่ะนะครับจังหวะนี้ของจะดีหรือไม่ดีมาดูกันนะครับ ปึ๊บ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  โอ้ โอ้ทุกคนแม่งโอ้ผมไม่ได้โอ้ผมดูผมได้ของที่โอ้โคตรจบแล้วผมอยากร้องไห้ว่ะทุกคนครับโอ้ยดวงไม่มากับการสุ่มจริงๆนะเนี่ยทุกคนคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะทุกคนนะถ้าใครอยากที่จะใช้บริการ Crystal Shop นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ร้านไว้ใต้คลิปนี้เลยนะทุกคนสามารถใช้บริการได้เนาะทุกคนก็ไปแล้วครับเจอกันนะใครที่มีปัญหาหรืออะไรเนี่ยสามารถไปแจ้งได้ที่เว็บไซต์นะทุกคนเห็นไหมเนี่ยด้านขวาล่างเขามีให้กดเข้าไปอยู่นะผมก็สามารถไปแจ้งข่าวหรือแบบว่าแจ้งอะไรที่แบบเช่นแบบเราเติมไม่เข้าอะไรอย่างงี้นะครับหรืออะไรยังไงก็สามารถไปแจ้งได้นะโอเคก็เจอกันคลิปหน้าสวัสดีขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม